ตามรายงานล่าสุดครับก็มีการประกาศยืนยันเกี่ยวกับอนาคตของเคลียน เอ็มบัปเป้นะครับซูเปอร์สตาร์ทีมชาติฝรั่งเศสของ PSG นะครับโดยที่เอ็มบัปเป้เตรียมเริ่มต้นเส้นทางท้าทายบทใหม่ของอาชีพการค้าแข้งของเจ้าตัวแล้วนะครับหลังจากที่ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการจะมีการแยกทางกับ PSG ในช่วงซัมเมอร์นี้ท่ามกลางการคาดการณ์ว่าเขาคือเป้าหมายของทางเรอัลมาดริดหรือเจ้าตัวต้องการย้ายไปเรอัลมาดริดในช่วงฤดูกาลหน้านั่นเองสโมสรถัดไปของเอ็มบัปเป้จะถูกเปิดเผยในอีกไม่ช้านะครับหลังจากที่เขาได้มีการแจ้งไปยัง PSG เรียบร้อยแล้วว่าเขาจะไม่ขยายสัญญาเพิ่มซึ่งกำลังจะหมดลงในสิ้นฤดูกาลนี้ตลอดช่วงที่ผ่านมาครับก็มีการคาดการณ์ว่าเอ็มบัปเป้จะลงเอยโดยการย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดเมื่อหมดสัญญาแล้วก็การคอนเฟิร์มอาจจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้นะครับตามรายงานจากเลปาเลเซียนสื่อของทางฝั่งฝรั่งเศสครับมีรายงานออกมาว่า PSG พร้อมที่จะเสนอเม็ดเงินอย่างน้อยแปดสิบล้านยูโรเพื่อแลกกับควารัสเคเลียนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่ตอนนี้นะครับมีการแยกทางกับเอ็มบัปเป้ก็ต้องมีการมองหาตัวแทนระยะยาวเข้ามานั่นเองสำหรับควิชาถ้าเกิดได้ย้ายมาร่วมทีม PSG ครับเขาจะได้รับเรื่องของเม็ดเงินโบนัสต่างๆที่อยู่ในระดับสูงนะครับมากกว่าตอนที่เขารับณปัจจุบันกับทางนาโปลีหลายเท่านะครับซึ่งการพูดคุยระหว่าง PSG แล้วก็ตัวแทนของนักเตะรายนี้เกิดขึ้นมาหลายต่อหลายครั้งแล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับเป็นที่ชัดเจนว่าระดับประธานของนาโปลีต้องการเม็ดเงินอย่างน้อยหนึ่งร้อยล้านยูโรถึงจะยอมปล่อยตัวนักเตะรายนี้ออกจากทีมนั่นเองในช่วงซัมเมอร์นี้ตามรายงานจาก ที บี อาร์ มีการระบุออกมานะครับว่าเบอร์นาโดซิลวาได้มีการแจ้งความต้องการในการย้ายออกจากทีมแล้วนะครับหลังจากที่ช่วยทีมมามากกว่าสามร้อยห้าสิบนัดตลอดช่วงเวลาราวๆเจ็ดปีของทางสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับรายงานยังระบุออกมาอีกนะครับว่า PSG พร้อมที่จะเสนอเรื่องของเม็ดเงินแล้วก็ข้อเสนอให้กับนักเตะรายนี้ในช่วงซัมเมอร์นะครับหลังจากที่ PSG เคยพลาดการคว้าตัวนักเตะรายนี้มาแล้วในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานอกจากนี้ครับยังมีบาร์เซโลนาก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ให้ความสนใจเขาเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็สนใจมานานแล้วและพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอในการคว้าตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมเช่นกันตามรายงานจากเดลิโอเรคคอร์ดนะครับสื่อของฝั่งโปรตุเกสเปิดเผยออกมาว่าสโมสรแมนยูล็อกเป้าชูเอาเนเวสกองกลางของเบนฟิก้ามาเป็นกองกลางรายใหม่แทนที่คาซิเมโร่ซึ่งเชื่อกันได้ว่าราคานักเตะรายนี้นะครับต้องไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าล้านปอนด์เลยทีเดียวสำหรับเนเวสนะครับวัยเพียงแค่สิบเก้าปี มีเรื่องของความดุดัน ความสดนะครับมากกว่าทางฝั่งของคาเซมิโร่อย่างชัดเจน ซึ่งถ้าจะพูดถึงเรื่องของการปรับตัวที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษถ้าเกิดได้ย้ายมาเนี่ยก็น่าจะไม่ใช่เรื่องยากอะไร เพราะว่าเนเวสจะมีรุ่นพี่ร่วมชาติอยู่ในทีมแมนยูอยู่แล้ว อย่างเช่นบรูโน่เฟอร์นันเดสแล้วก็เดียโกนาโลนั่นเองนะครับทำให้เรื่องของการปรับตัวเนี่ยน่าจะไม่ใช่ปัญหา แต่ปัญหาก็อยู่ที่ว่านักเตะรายนี้ครับมีเรื่องของสัญญาณปัจจุบันเหลืออีกเยอะนะครับทำให้การปล่อยตัวเนี่ยก็ต้องใช้ค่าชดเชยค่อนข้างสูงหน่อยนะครับ ก็อย่างที่บอกกันไปครับประมาณร้อยกว่าล้านปอนด์แล้วก็สิ่งนี้อาจจะเป็นสิ่งที่แมนยูต้องคิดหนักเป็นอย่างมาก ถ้าเกิดต้องการคว้าตัวนักเตะรายนี้ ตามรายงานจากสื่ออังกฤษครับ มีรายงานออกมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณาเซ็นสัญญากับเรนัลโดนะครับแบ็กซ้ายของแอตเลติโกมาดริดมาร่วมทีม กองหลังรายนี้เหลือสัญญากับแอตมาดริดเพียงปีเดียวเท่านั้น ซึ่งเชื่อว่าเขาอาจจะมีค่าตัวเพียงแค่ แปด ล้านปอนด์เท่านั้นครับในช่วงซัมเมอร์นี้ นอกจากแมนยูแล้วยังมีแอสตันวิลล่าก็ให้ความสนใจ แล้วก็ยังมียูเวนตุสที่จับตาดูเรนัลโดมาตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา ตามรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์ครับ มีการรายงานออกมาว่าสเปอร์ได้รับการแจ้งว่าเงิน ห้าสิบ ล้านปอนด์เพียงพอที่จะซื้ออีวานโทนี่จากสโมสรเบรนท์ฟอร์ดได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ ในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมาครับสเปอร์ถูกจับเชื่อมโยงกับโทนี่ที่มีโอกาสย้ายออกจากทีมสูงหลังจากจบซีซั่น ขณะที่อาร์เซนอลเชลซีก็ดูเหมือนว่าจะลดความสนใจนักเตะรายนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านั้นครับมีรายงานออกมาว่าเบรนท์ฟอร์ดต้องการเม็ดเงินค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านปอนด์ แต่ตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปครับ เหมือนกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยจะยอมลดค่าตัวลงมาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ล้านปอนด์เท่านั้น ก็เลยทำให้เข้าทางกับทางสเปอร์เป็นอย่างมาก ทีมทอล์คครับรายงานกันออกมาว่าอาร์เซนอลแสดงความสนใจจอร์แดนพิกฟอร์ดผู้รักษาประตูของเอเวอร์ตันเพื่อมาแทนที่อารอนแรมเดลที่เตรียมย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ อาร์เซนอลเป็นทีมล่าสุดครับที่แสดงความสนใจพิกฟอร์ด โดยหวังว่าจะดึงตัวเข้ามาแทนที่แรมเดลที่ต้องการย้ายทีมหลังจากจบฤดูกาล ในขณะที่เชลซีก็ให้ความสนใจผู้รักษาประตูรายนี้เช่นกัน เอเวอร์ตันเองก็ไม่ปิดโอกาสที่จะปล่อยพิกฟอร์ดออกจากทีม หากได้เรื่องของราคาที่เหมาะสม เนื่องจากสโมสรก็มีปัญหาเรื่องของการเงิน หลังจากที่ฤดูกาลนี้โดนตัดแต้มจากเรื่องของการเงินมาแล้วนั่นเองนะครับ